ด้วยรัฐธรรมนูญฉบับแรกที่ประกาศใช้มาตั้งแต่ปี 2475 มีเนื้อหาที่ไม่สอดคล้องกับสถานการณ์บ้านเมืองที่เปลี่ยนแปลงไป สภาผู้แทนราษฎรจึงได้นำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายล้นเกล้ารัชกาลที่ 8 หลังจากที่พระองค์ได้มีพระบรมราชวินิจฉัยอย่างถี่ถ้วนแล้ว จึงมีพระบรมราชโองการให้ตรารัฐธรรมนูญฉบับนี้ขึ้น และทรงลงพระปรมาภิไธยพระราชทานรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยฉบับใหม่ อีกทั้งยังทรงประกอบพิธีเปิดประชุมสภาผู้แทนราษฎร ณ พระที่นั่งอนันตสมาคม เมื่อวันที่ 1 มิถุนายน 2489 นับได้ว่าพระองค์ทรงปฏิบัติบทบาทของพระมหากษัตริย์ภายใต้ระบอบประชาธิปไตยอย่างครบถ้วน และนี่คือกว่าจะเป็นไทย